นี่ ตอนนี้เป็นครบ อี พี สองของลิชชี่แล้วนะครับ เราจะไปหาเอ่อ เจ้า เจ้ารถคันนั้นก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน เอารถตุ๊กตุ๊กนี่แหละ รถข้างบ้าน ขโมยรถข้างบ้านนี่แหละ ฉันชอบ ฉันชอบ ฉันชอบขโมยรถทุกวัน ก็ตลกอ้ายดีเดียว ดีดีเดียว อย่าลืมนะ ว่า อย่าลืมนะว่า อย่าลืมนะว่า รถคันนี้มันจะทำได้ไหม รถของลิชชี่เนี่ย
ไป
โอเค โอเค อันนี้เหรอได้เหรอ อันนี้ไม่ได้ อันนั้น อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันที่สถานีตำรวจเลยนะครับ อ้าว ตอนนี้มาอยู่ที่สถานีตำรวจแล้วนะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็เจอข้างหลัง เห็นไหม เจอแล้ว โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวเจอกันที่คีริว บ้านคีริวนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ ตอนนี้ถึงลิชชี่เฮาส์แล้ว yes เรียบร้อยจอด นั่นแหละ ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ เร็วๆเลย นี่เป็นรถที่แรงที่สุดนะ นี่นะจำไว้นะ อันนี้เป็นรถที่แรงที่สุดในโลก แล้วนายเขาเรียกว่าซานิกซูเปอร์ซีสลับ อยากทายไหมนายคัน ถ้าถ้าชนะจะได้เป็น เอ่อ จะได้ห้าร้อยบาท <laughs> นั่นแหละ พร้อมนะ พร้อม พร้อม ช้าก่อน ดูอยู่ดีเลย
Go, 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 go!
เดี๋ยวเจอกันนะ เย้ เรียบร้อย แข่งได้สักที หัวใจเริ่มเต้นเลย <laughs> ใจมากเลย โอเค เดี๋ยวเคยเจอกันนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ